สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล็มหญ้านะครับ โดยวิทยากรผู้ทรงเกียรตินะครับ การเล็มหญ้าที่ดีนะครับ เป็นแบบใดนะครับ วิทยากรรับเชิญนะครับ นี่เป็นวิทยากรนะครับ ไอ้แดงนะครับ การเล็มหญ้านะฮะ การเล็มหญ้าที่ดีนี่ ต้องใช้ลิ้นตวัดครับ ลิ้นตวัดหญ้าเขียวๆ นะครับ ลิ้นกันนะครับ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง นี่เล็มอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เล็มหญ้าครับผม เงือกหัวในจังหวะให้มันสอดคล้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกครับ ครับ เล็มหญ้าครับผม อันนี้เป็นจังหวะคันนิดหน่อยครับ เล็มหญ้าครับ เนี่ย เราต้องกินตั้งแต่ยอดก่อน ค่อยๆ กินครับ ค่อยๆ เล็มครับ นี่พิถีพิถันเด้อครับนี่ นี่ วิทยากรของเรา วิทยากรที่ดีครับ เล็มหญ้าครับ เป็นการเล็มหญ้าที่ดีครับ ดึงพรวด พรวด บวด บวด พรวดครับ เล็มหญ้า แซ่บคัก แซ่บอีหลีเด้ นี่ เล็มหญ้า หญ้าเขียวครับ เล็มแล้วเล็มอีก เล็มแล้วเล็มอีก เล็มหญ้านะครับ ท่านวิทยากรก็เล็ม เพิ่นเล็มไปเพิ่นก็เพลินเด้อล่ะ เพลิน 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 เผลอแป๊บเดียว เอา เล็มหญ้าเบิดท่งนะครับ เล็มหญ้าครับ เพิ่นก็เล็มเลยครับ เล็มหญ้า แซ่บบ่แดง
อร่อยพ่อ นี่อร่อยพ่อ <laughs> อร่อยมากเลย แค่นี้แหละ หนูอายเขา ไป ไป ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ส่ำนี้ล่ะ